อ้าวไม่ใช่ของแป้งร่ำเหรอ
จ้า
แย่งแป้งล่ำกิน
แย่งแป้งร่ำกินซะแล้วเรา
ใจก็บอกว่าไปให้แป้งล่ำแป้งล่ำ
อร่อยหอมเนาะ
ที่ไหน
แป้งร่ำอดเลย
เอามาปิ้งกินเลย
คลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 คลิปที่ 4 คลิปที่ 5แล้วได้ 5แล้ว
มันตีลังกากาบอก
พอแล้วมั้ง
ล็อกเลย
แต่ก้ามันจะมาด้วยกัน
เจ็บใจที่มาได้มาถึงตรงนี้
โอ้โหเป็นชั่วโมงเลยเอานี่ของไอ้มนต์อ่ะเนี่ย พี่คิดว่าของพี่นะ ได้ขอไปศาลาก่อนเด้อ
พอมันอิ่มแล้วมันก็นี่พอดี
ไปไหนนะ
ศาลา หา Wi-Fi ที่ไปเฝ้าศาลาไม่ได้ไปทำอะไรหรอกไปเฝ้า Wi-Fi
ข้าว เป็นปลา
ฮะ เอาอะไรแม่กินบ่อยเดี๋ยวก็อ้วน
กี่โมงแล้วมัน
หน่อไม้อันนี้โคตรขม
บ่ายโมง
ผมไหม
บ่ายโมงแล้ว
หน่อไม้ตอนนี้ เราต้มเป็นหม้อหม้อเลย เออ
ดูหัวข้อ
มาคิดตอนที่ใส่ปลาร้าแล้วนี่นะ ฮะ
กระไดมึงออกมาเด้อเด็กมัน เต็มมันหลายปวด มันยางบ่ได้
มันมีของยางเนาะ
แมน
อืม
มันขึ้นเสร็จแล้ว
ต้มเสร็จแล้ว
ข้างในไม่ได้ทำทำข้างนอก ฝั่งตรงนั่งก๋วยเตี๋ยวนู่นถึงจะได้ทำตรงนี้เป็นที่เก็บของ มันไม่ได้โชว์
เวลาเราไปทำนะ ทำยังไงก็ไม่เที่ยงทำยังไงก็ไม่ถูก เหมือนเล่นเนาะ แต่ว่า ยากแน่นี่งานมันต้องเป๊ะเป๊ะ ละเอียด
มันลุง
บ่แม่นอยู่นี่นี่ของ
อ๋อคนไหนมาดู
เออค่ะที่ตัวอยู่หมองเห็นแล้ว ฝั่งนี้มันเสร็จแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
มันได้ลูกไม้ต้มอยู่ไดมน
คลิปนี้มารับชมการฉาบปูนนะ
น้ำไม้ต้มแล้วก็อันแกงน้ำไม้
ผนังครัวนะโดย
อัน ยังบ่กินข้าวกินเลอะเนอร์นั่นนะเอามากินกินเลย
ช่าง
มีกล้วยปิ้งบ่
คือพยายามมองตามแล้วก็
ตอนลงยังให้อัน พากันต้มมันนะ
สังเกตนะรวมถึง เทคนิคนะ ของแอดชัย
บ่
ซึ่ง ทำได้เร็วมาก
หนอนลงเป็นนางแล้ว เป็นนางแล้วบ่ไปเบิ่งแม่
เอาอย่างหัวแต่ปล่อยเมื่อวานนี่แหม่
เอามันแก่แล้วเนาะ
บ่
คือมันกินหมดต้นนั่นแล้วมันสิบ่กินต่ออีกได้ต้นใหม่น่ะ
อันนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน
อ๋อปล่อยทิ้งไว้ก่อนเลย
ครับ
ตอนนี้ก็ฉาบเสร็จหมดแล้วนะสำหรับผนังด้านใน
ด้านในเนาะด้านในเสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้ง
ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนานเท่าไหร่ครับ
แล้วก็มาทำด้านนอกนะคะ
ปล่อยทิ้งไว้ให้ปูนเส้นแล้วก็
ให้ปูนเซ็ตตัว
จับสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่ง
อ๋อแล้วก็จะทำการขัด
ครับ
หลังจากมันแห้งอีกรอบหนึ่ง
จับสามเหลี่ยมแล้วก็แต่ง
เราก็พยายามจะดูนะทำยังไงมือไม้ตำแหน่งของการหัน แต่ก็บอกตรงๆเลยนะ ไม่เคยแตะไม่เคยจับแล้วก็ นะไม่มีความสามารถใดๆเลยในเรื่องนี้นะได้แต่เป็นลูกมือเท่านั้น
เสร็จแล้วอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนของ
อีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ
ด้านในนะ
เอา
เห็นบอกว่าด้านนอกเนี่ยก็จะทำเป็นแบบสไตล์ loft นะฮะ ต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งว่า loft คือแบบไหนนะหลายท่านคงจะเคยนะได้เห็นได้ยินหรือว่านะรู้จักนะหรือบ้าน นะหลายๆท่านก็คงจะมีเนาะนะทำในสไตล์ loft นะ ตรงนี้นะฮะจะไม่ใช่ตำแหน่งของเสานะครับ แต่ว่าใช้การคำนวณนะด้วย ตัวของช่างเองนะครับ
ใส่
นี่นะคะ ก็ขนมาไว้นี่นะเหลืออีกอันนึงก็เสร็จแล้วที่หนึ่งก็จะจบแล้ว
ตัวนี้นะฮะล็อกถัดมานะฮะ
อุ้ยอันนี้นางเห็ดมาจากไหนคะเนี่ย
เนี่ย
เห็ดขอนขาว
หน้าลานปูเห็ดขอนขาว
กินได้เหรอ
ยำได้บ่นอนนี่มันแข็งบ่นอน
กินได้กินได้แต่มันแข็งก็แช่น้ำ
ต้องแช่น้ำแล้วไปซุปใส่ถั่ว
อ่าใช่
เอาไปซุปใส่ถั่วอร่อยแค่นี้ก็ได้ถ้วยหนึ่งนี่ดิ
อืม
ขอนอยู่ไหนขอนมัน
โอ้ข้างหน้าไม่กินไม่ห่าง
แล้ว โอ้ไม่กินไม่ทาน
โอ้ เจ้าก็หากินเป็นแท้
เดินไปก็เห็นแล้ว
โอ้ อยู่ซื่อๆก็ได้เฮ็ดได้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแอดชัยก็
ถ่ายคลิปก็ได้แล้ว
สาบด้านในเสร็จแล้วก็เหลือด้านนอกนะคะ เราก็นี่ค่ะอยู่ด้วยกัน
คนขยัน
ช่วยกันนะคะ
มื้อเช้าของน้องมนต์
ช่วยกัน
กล้วยปิ้ง
โอ้
แอดชัยก็จะขัดสามเหลี่ยมนะคะ
ปิ้ง กล้วยปิ้ง ปิ้ง
โห
อีกรอบ
มา หนูปิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหนูหลับก่อนหนูไม่ได้กิน
ขอบคุณมากๆเลยกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
กล้วยน้ำว้าปิ้ง
โอเค
พี่เสือ
เอาแล้วเจ้าของกินหรือยัง
เอาอันนี้มันไหม้เอาไว้หนูกินตอนทำงานไปกินอ่ะ
ทางนี้แจกกล้วยน้ำว้าปิ้งนะทางนี้
ฮะแล้วเจ้าของเก็บไว้กินหรือยัง
อันนี้ที่กินมะเร็งเป็นมะเร็งนะ
อันนี้ ชิมดู
เป็นปลาเด้อค่ะเด้อ
เป็นยังไงรสชาติ
เหมือนกล้วยเลย
เหมือนกล้วยเลยใช่ไหม
อืม
เหมือนกล้วยเผา
โอ้แม่ดาชิมอ่ะ
หืม เออสามมนกินเถอะ
อ่ะ
อ่อนแขว
ปุ๊ชิม
สมัย
<laughs>
คือบ่ซิมนี่ก็ซิมกับเพิ่นนี่
เขาป้อนข้าวลูก
เด็ก
มันอ่อนอยู่ไม่ได้เอายำได้อยู่
อย่างแซ่บ
คนละคำ
นี่อะไรได้อะไรมาอีกแล้ว
อย่างแซ่บ แซ่บไหมแซ่บไหม
จับจับจับ
โอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
้ยกับผักกินกับอันป่นปลา
ครับเดี๋ยวปิ้งมาอีกเต็มเลยกล้วย
จ้า สงสัยจะไปอันดับแล้ว
กล้วยเต็มเลยมันกินไม่ทัน